เดี๋ยวหางกระชากไปถอยเป็นเจ้าถอยไปเจอกระชากหางวะ
ถอยถอยระวังตัวก็สร้างไม่ใช่ถูนะนิ้วลงมาก่อน
มาเด้อ
เดี๋ยวกระชากมาเลยอุ้ม
เดี๋ยว
เอาบอกกันนะ
บอกเขาน้ำนะ
ค่อยๆให้มันออกไป
อย่ายศขึ้นมาเด้อพี่น้อย เอาเตี้ยเด้อ
เออหัวถอยแล้วหัวถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
แม่ยางมาเห็นตั้งเรือคุยมาเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วมาเนี่ย
คุยกับแม่อยู่
เดี๋ยว
พี่หัวมันติดแล้วเนี่ยพี่หัวมันติดแล้วตอนเนี้ย
หัวก็ติดล็อกก็ติดล็อกเดี๋ยวกดไว้กดไว้
บ่ติดบ่ติดหัวบ่ติด
อย่าไปเหยียบแหงอย่าไปเหยียบแหงคอกระดูกมันที่ร้านเอา
โอ้มันติดลันแล้วมันนั่นวะมาได้มาได้ต้องเขียนเดี๋ยว เฮ้ย
บ่แมนหมอนี่มันเหยียบมัน
โอ้โหดอกหัวมันตัวใหญ่วะ
ยังไง
ผมกลัวมันนี่มือ
หัวหลานเหลี่ยมใหญ่มายังไงที่แน่นอยู่นี่ โศกใหญ่นะเนี่ย
จับคอมันล็อกมันล็อกคอมันนะ
ไหนได้เงินไปละพอมึงเหรอแม่จะได้เงินยังวะ
เอากำคอนั่นล่ะ
เอ
กำไปนั่นล่ะ
เออแค่นั้นละแล้วถือว่า
กำเยอะด้วย
โอ้ตัวยังไง เดี๋ยวได้ให้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง